โอ้โห หูฟังอะไรเนี่ยสลับอุปกรณ์ไปมาง่ายมาก มี ANC ตัดเสียงรบกวนด้วย ควบคุมก็ง่ายเกิน ทั้งหมดนี้นะ อยู่ใน Galaxy Buds 3 FE หูฟังพลังเสียงคมชัด ตัดเสียงรบกวนเก่ง ดีไซน์สวย ผิวสัมผัสเนี่ยเป็นแบบด้านโทนสีคู่ การเชื่อมต่อเนี่ยก็ง่ายเกิน เพียงแค่กดปุ่มจับคู่บนเคสชาร์จ แล้วก็กดเชื่อมต่อกันได้เลย รุ่นนี้นะมาพร้อมกับลำโพงขนาดใหญ่ขึ้น เสียงเบสเต็มอิ่มขึ้น รองรับระบบเสียง 360 Audio คุณภาพเสียงเนี่ยลองฟังแล้วเนี่ยบอกเลยว่าดีจริง ตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยตอนเปิดแล้วเสียงรบกวนต่างๆ ก็เงียบไปเลย เสียงคุยโทรศัพท์เนี่ยก็มีความคมชัดนะ เพราะว่ามีเทคโนโลยี Crystal Clear Call
ตอนนี้ก็กำลังทดสอบไมค์ของ Galaxy Buds 3 FE นะ เสียงได้ยินเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยู่ข้างถนนนะ
ก็มีรถวิ่งอยู่นี่มีรถวิ่งอยู่
การควบคุมเนี่ยก็ง่ายสุดๆ เพียงแค่บีบไปที่หูฟัง หรือว่าเลื่อนขึ้นลงเพื่อปรับระดับเสียง นอกจากนี้แล้วนะ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็ง่ายมาก สามารถทำได้ผ่าน Quick Panel การสลับใช้งานระหว่างอุปกรณ์ Galaxy เนี่ยก็ง่ายมากด้วย Auto Switch นะ หรือจะคุยกับ Gemini ผ่าน Galaxy Buds 3 FE บน Galaxy Watch ก็ได้นะ ฟีเจอร์ยังไม่หมดนะ ในด้านของการแปลภาษาก็มีให้ด้วยโหมด Interpreter ของ Galaxy AI ปิดท้ายในเรื่องของแบตเตอรี่ สามารถฟังได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงเลยนะ เมื่อรวมกับเคสชาร์จ Galaxy Buds 3 FE เนี่ยมีได้2สีด้วยกันก็คือสีดำแล้วก็สีเทาก็คือสีนี้เลย ฟีเจอร์ให้มาเน้นๆ ดีไซน์สวย ถูกใจกันไหม อยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เลย